วันนี้ราคาทองคำลงมา ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะคะ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออก สามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ รับซื้อ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ ทองรูปพรรณนะคะ ขายออก สามหมื่นสี่พันห้าสิบ บาท รับซื้อที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ค่ะ
ออมทรัพย์ดิจิทัล Profit ดอกสูงสุด หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์เปิดเลยที่แอป แอล เอช บี ยู จาก แอล เอช Bank
พูดคุยกันวันนี้กับคุณวรุตรุ่งขำนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก วาย แอล จี Bullion and Futures อยู่ในสายแล้ว คุณวรุตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณแพรวครับ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ คุณวรุต
ครับ สวัสดีปีใหม่เช่นกันครับ
เราเจอกันครั้งแรกของปีเลย ประเมินสถานการณ์ประเมินแนวโน้มราคาทองคำทั้งราคาทองโลก ราคาทองไทยเอาไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ทิศทางทองคำยังสดใสอย่างต่อเนื่องนะครับ แม้ว่าเมื่อวานนี้ทองคำจะถูกกดดันให้มีการขยับหรือเป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นต่อได้ในลักษณะที่ค่อนข้างจำกัด
ค่ะ
เนื่องจากตัวบอนด์ยิวหรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี ซึ่งเป็นตัวแทนของอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุน มีการเด้งกลับหรือมีการ rebound กลับขึ้นมาเหนือระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ทองคำก็มีการอ่อนตัวลงมา แล้วก็ไม่ได้หลุด low หรือระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่า bond yield ที่กลับมาเร่งตัวขึ้น ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่นักลงทุนรอลุ้นผลการประชุมของเฟดในเดือนนี้นะครับ ว่าเฟดจะแสดงท่าทีต่อแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้อย่างไร ทั้งนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองคำถูกขายทำกำไรในช่วงสั้นสลับกลับลงมาครับ แต่เนื่องจากทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยครับ ยังคงได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศนะครับ เราจะเห็นว่าความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ยังคงมีแนวโน้มตึงเครียด แล้วก็ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ล่าสุดเองอิหร่านก็มีการเคลื่อนเรือรบไปยังทะเลแดงนะครับทำให้มีความเสี่ยงว่าอิหร่านจะมีการเผชิญหน้ากับสหรัฐบริเวณทะเลทะเลแดงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะทำให้สงครามขยายวงกว้าง ขณะที่รัสเซียกับยูเครนเนี่ยก็มีการรบกันหนักขึ้น รัสเซียเองเริ่มนำอาวุธที่มีแสนยานุภาพในการทำลายล้าง หรือมีศักยภาพในการต่อสู้งัดออกมาใช้แล้วนะครับ เพราะว่ามีการประเมินครับว่ายูเครนเนี่ยอาจจะขาดการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์จากทางสหรัฐจากทางฝั่งอังกฤษ หลังจากทั้งสองประเทศเนี่ยเผชิญกับปัญหาทางด้านงบประมาณทางด้านการทหารนะครับ
ค่ะ
สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้มีแนวโน้มที่จะเห็นความตึงเครียดระหว่างประเทศในช่วงนี้ยังคงอยู่ในระดับสูง ก็เลยยังคงเป็นปัจจัยประคับประคองหรือพยุงในส่วนของทองคำเอาไว้ครับ
อืมคือพอฟังแบบนี้แล้วในแง่นักลงทุนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเราควรจะต้องมีทองคำไว้ในพอร์ตหรือเปล่าเพราะว่าสถานการณ์มันดูไม่แน่นอนหรือยังคนเออไม่แน่นอนมากๆเลยคนที่มีอยู่แล้วอาจจะไม่ได้เป็นอะไรแต่คนที่ยังไม่มีเนี่ยเราจะซื้อณราคาแบบนี้ได้ไหมหรือยังไงดีคุณรุตแนะนำยังไงคะ
ครับก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นโอกาสดีครับคุณแพรวที่ราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมานะครับเราแนะนำจับตาแนวรับในโซนระดับ
ค่ะ
สองพันกับห้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ เป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ปริมาณการซื้อขายทองคำเบาบางนะครับก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยลงมาชนระดับดังกล่าวหลายครั้งนะครับสัปดาห์นี้ราคาลงมาบริเวณ สองพันกับห้าสิบหก เหรียญก็มีจังหวะของการเด้งกลับหรือการดิดตัวกลับของราคาได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าราคาไม่หลุดระดับดังกล่าวจะทำให้ภาพทองคำในระยะสั้นหรือในรายสัปดาห์มีแนวโน้มที่เป็นบวกมากขึ้นครับโอกาสที่จะเห็นทองคำปรับตัวขึ้นต่อก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่อนข้างสูงทีเดียวครับ แต่ว่าถ้าเกิดราคาหลุดระดับดังกล่าวแนะนำว่าอาจจะชะลอการเข้าซื้อไปที่แนวรับสำคัญ
อืม
สองพันกับสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับสำหรับคนที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่มีก็จะทยอยเก็บตามแนวรับ สองพันสามสิบสอง สองพันกับสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็สามารถทำได้ครับเพราะว่าถ้าราคาไม่หลุดระดับ สองพันกับสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ภาพทองคำในระดับระยะกลางหรือในระดับรายเดือนก็ยังคงเป็นบวกนะครับก็ยังมีลุ้นที่ราคาจะแกว่งขึ้นหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามสำหรับตัวทองไทยนะครับเรามองแนวรับ สามหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ ถึงระดับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำเป็นโซนเข้าซื้อนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวเนี่ยยังสามารถเก็บได้แต่ถ้าเกิดหลุดโซนดังกล่าวลงมานะครับก็ไปรอแถวๆระดับ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำระดับดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าไปเก็บสะสมเพิ่มเติมครับ
แล้วแนวต้านทองไทยนี่คุณรุตให้ไว้เท่าไหร่คะ
ครับสำหรับแนวต้านนะครับเราประเมินไว้ในโซนระดับ สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำเป็นต้านแรกนะครับ
ค่ะ
Gold Spot เนี่ยประมาณ สองพันเจ็ดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับถ้าไม่ผ่านก็สามารถแบ่งขายบางส่วน สองพันเจ็ดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับสูงสุดของทองสัปดาห์นี้ถ้าทองชนแล้วก็ยังไม่สามารถ break out หรือผ่านระดับดังกล่าวได้ก็ขายเล่นสั้นแต่ว่าถ้าผ่านได้นะครับจะมีโซน สองพันเก้าสิบหก ถึง สองพันหนึ่งร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม
ถ้าคิดเป็นทองไทยก็ สามหมื่นสี่พันห้าสิบ บาทต่อบาททองคำทั้งนี้อย่างไรก็ตามปัจจัยในสัปดาห์นี้เนี่ยยังมุ่งเน้นไปที่การดูการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับ
ค่ะ
จะมีตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวเลยก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยมีจังหวะของการแกว่งขึ้นแกว่งลงสามารถซื้อหรือขายทำกำไรจากการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจแต่ละช่วงเวลาได้ครับ
โอเคค่ะคุณวรุตวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ ก็ถือว่าการย่อตัวลงมาของทองเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีทองคำนะคะ ทวนแนวรับอีกรอบหนึ่ง สองพันห้าสิบสอง คิดเป็นเงินบาทที่ สามหมื่นสาม พันสามร้อยห้าสิบ นะคะ ส่วนแนวต้าน สามหมื่นสามพันแปดร้อย แนวต้านที่เป็น spot ก็คือบริเวณ สองพัน กับอีก เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ